เรียนท่านอธิการบดี ท่านผู้บริหาร ท่านคณาจารย์ และสวัสดีค่ะ นักศึกษาใหม่ที่รักทุกท่าน ดิฉัน ดรสุดาวรรณมีบัว คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ ในวันนี้ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี และขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนักศึกษาภาคปกติและภาคพิเศษกสวป ปกติในทุกปีคณะของเรามีนักศึกษาอยู่ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย คน ซึ่งมีปริมาณมากน้อยแตกต่างกันไปตามแต่ละปีการศึกษา ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งซึ่งมีจำนวนนักศึกษาตามแผนที่ได้วางไว้ ก่อนอื่นเลยต้องขอต้อนรับอย่างเป็นทางการ เนื่องจากว่านักศึกษาที่เรารับเข้ามานั้นผ่านระบบการรับที่มีประสิทธิภาพตามระบบกลไกที่ถูกต้อง แล้วก็ได้คัดเลือกมาตามระบบที่จะทำให้นักศึกษานั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบที่มีการผลิตบัณฑิตที่จะนำทุกท่านไปสู่ระบบคุณภาพในอนาคตต่อไปได้ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มีนโยบายที่ชัดเจนในการที่จะมุ่งมั่นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ มีศักยภาพและสามารถนำความรู้ที่ใช้นั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพนั้น บัณฑิตทุกคนจะต้องเป็นไปตามอัตลักษณ์ของบัณฑิตตามรายละเอียดของมหาวิทยาลัย และตามอัตลักษณ์บัณฑิตของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และอัตลักษณ์บัณฑิตของหลักสูตรหรือสาขาที่นักศึกษาจะต้องเข้าสู่การเรียนที่สอบได้มานั่นเอง สำหรับอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย อัตลักษณ์ของคณะนั้นนะคะ นักศึกษาทุกคนต้องจำได้ค่ะว่าเมื่อมาเรียนที่นี่แล้ว นักศึกษาทุกคนที่จบไปนั้น หรือที่สำเร็จการศึกษาไปนั้น จะต้องมีคุณลักษณ์ที่เป็นบัณฑิต นักคิด นักปฏิบัติ และมีจิตสาธารณะค่ะ ส่วนอื่นๆที่เพิ่มเติมมาจากในส่วนของสาขาก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ทุกคนนั้นจบไปแล้วสามารถเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนการสอนที่จะสร้างความเชี่ยวชาญให้กับบัณฑิตหรือนักคิดนักปฏิบัติที่ว่าทั้งทักษะวิชาชีพในสาขาวิชานั้นก็จะสามารถนำไปสร้างความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นให้กับนักศึกษาได้ โดยศึกษาวิจัยและพัฒนาอย่างเป็นระบบผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาโดยผ่านอาจารย์ผู้สอนและผ่านกิจกรรมที่คณะจัดให้นักศึกษาเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเสริมเติมแต่งให้เกิดคุณสมบัติดังกล่าวได้ นักศึกษาจะต้องเป็นผู้มีความใฝ่เรียน ใฝ่เรียนในที่นี้ก็คือใฝ่เรียนรู้นะคะ ศึกษาด้วยตนเอง และในขณะเดียวกันความเชี่ยวชาญที่จะเกิดขึ้นจากศาสตร์สาขาของตัวเองที่ศึกษานั้น จะต้องมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น และเข้าร่วมกิจกรรมอย่างจริงจัง ไม่ใช่เฉพาะว่าเรียนเพื่อให้ผ่านไปแต่ละภาคการศึกษาเท่านั้น ทุกคนต้องอดทน ต้องมุ่งมั่น ต้องใฝ่หาความรู้และแสวงหาประสบการณ์ในระหว่างเรียน ซึ่งลงทะเบียนเรียนเหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้รับของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันไปตามความสามารถและตามความตั้งใจของแต่ละคน และระยะเวลาก็เช่นเดียวกัน นักศึกษาแต่ละคนก็ใช้เวลาไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นการวางแผนที่ดีที่สุดก็คือทำอย่างไรให้ตนเองประสบความสำเร็จในการเรียนในครั้งนี้ใน สี่ ปีใน สาม ปีครึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้ได้ วันนี้มาพบนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ เนื่องจากว่าเราอยู่ในสถานการณ์โควิดที่เราจะต้องออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดกิจกรรมปฐมนิเทศในวันนี้ ก็เลยเป็นการพบนักศึกษาผ่านรูปแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ดีด้วยสถานการณ์โควิดดังกล่าวทำให้เราจะต้องมีความพร้อมในรูปแบบของการเรียนการสอน ที่จะต้องมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างในปัจจุบันก็คืออยู่ใน ห้วงเวลาของภาคเรียนที่ สามทับสองพันห้าร้อยสิบสาม ของรุ่นพี่ในตอนนี้ เราก็เรียนในรูปแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของในภาคเรียนนี้ และในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสิบสี่ เราก็มองว่าในขณะนี้อาจารย์ทุกท่านก็คงจะเตรียมตัวที่จะออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามเรายังคงต้องดูสถานการณ์ไปก่อนว่าสุดท้ายแล้วเราจะเรียนในรูปแบบปกติ ได้หรือไม่ ซึ่งคณะมีความพร้อมที่จะรองรับนักศึกษาทั้งในมิติของการเรียนการสอนแบบปกติและในรูปแบบของออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ท้ายนี้ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนทั้งภาคปกติและภาคพิเศษกสป.ซึ่งเป็นนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชทุกท่าน ประสบความสำเร็จในการศึกษา ประสบความสำเร็จในเรื่องของการใช้ชีวิต มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพลังในการศึกษาเล่าเรียน สร้างความพร้อมในการพัฒนาตนเอง และขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญ สุดท้าย อยากจะฝากถึงนักศึกษาใหม่ทุกท่านว่าการเดินทางในเรื่องของการเรียนการศึกษานั้น เป้าหมายเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการเรียน แต่มันหมายถึงการใช้ชีวิตในด้านอื่นๆที่จะตามมามากมาย เพราะฉะนั้นเป้าหมายชีวิตจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้ ถ้ามีเป้าหมายเราก็จะรู้ว่าเราจะเดินทางอย่างไร เหมือนกับที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่า สี่ ปีเราจะต้องสำเร็จการศึกษา เหมือนกับที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราจะเรียนจบปริญญาตรีโดยการได้เกียรตินิยม หรือเราจะตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะจบแค่สามปีครึ่ง และเราจะหางานทำได้ภายในหนึ่งปีหลังจากที่สำเร็จการศึกษา ซึ่งมันอยู่ที่แต่ละคนว่าจะตั้งเป้าหมายไว้อย่างไร เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเดินทางสู่ความฝัน สู่เป้าหมายของตนเองให้ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญลืมเสียไม่ได้เลยสำหรับในยุคปัจจุบันก็คือการเก่งอย่างเดียวไม่พอ จะต้องเป็นคนดี จะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็เดินทางสายกลางมรรคแปด แล้วก็ปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เหมือนที่เราได้เรียนมาตั้งแต่ในสมัยประถม ในสมัยมัธยม และตอนนี้มาเรียนในอุดมศึกษาแล้ว เรายิ่งจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องการใช้ชีวิตดังกล่าว ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่าง ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และปรับตัวได้ทุกด้านร่างกายจิตใจสังคม รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เรียนอย่างมีความสุข ครูทุกคนอาจารย์ทุกท่านจะเป็นกำลังใจและเป็นที่ปรึกษาให้อย่างดี และเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน เรารักคมสค่ะ สวัสดีค่ะ